สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Papatchaya Meesri เลขที่ สี่สิบห้า กบล สี่ทับหกสอง เอ รหัส หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งสี่แปดเก้า ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยสินค้าของไทยนะคะ เพื่อจะนำไปสู่ก้าวไกลไประดับประเทศนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็เลือกผลิตภัณฑ์มาผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือน้ำตาลสดค่ะ น้ำตาลสดนะคะ เป็นเครื่องดื่มของคนไทยค่ะ ที่ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถหาซื้อง่ายๆนะคะได้ ทั้งที่ตลาดก็ใกล้ๆบ้านก็อาจจะมีค่ะ แล้วก็น้ำตาลสดนะคะ กลิ่นของมันรสชาติของมันหวานหอมทานแล้วดื่มแล้วสดชื่นหายกระหายค่ะ แต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เลือกมาเราอยากจะอัปเกรดแบรนด์นะคะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็อยากจะอัปเกรดเป็น เป็นน้ำตาลสดกระป๋องนะคะ Product ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ น้ำตาลสดกระป๋องนะคะ เราก็จะพาสเจอร์ไรส์นะคะ ให้ไม่มีเชื้อโรค มีฮาลาลนะคะ เพื่อที่ให้คนต่างศาสนาเช่นอิสลามนะคะ ทานได้ดื่มได้นะคะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มแพ็กเกจให้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะส่งไปต่างประเทศ เพื่อให้คนต่างชาติเข้าใจนะคะ ประเทศที่เลือกจะไปส่งนะคะ ก็อยากจะไปออสเตรเลียค่ะ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยตอนนี้มีประชากรคนไทยอยู่เยอะมากค่ะ เขาอาจจะอยากดื่มอยากทานน้ำตาลสดที่ประเทศเรามีหรือคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เขาก็อาจจะหาซื้อหาทานได้นะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาติมากมายหลายเชื้อชาตินะคะ อยู่ที่ประเทศนั้น เขาก็อาจจะอยากลองอยากชิมน้ำตาลสดของประเทศไทยดูค่ะ ค่ะ ดิฉัน Papatchaya Meesri ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ